ต่อไปก็จะเป็นการแกะกล่อง กล่องอะไรก็ไม่รู้ เราก็จะมาดูกัน เด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อ แกะซ้ายแกะขวา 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 เปิดนะครับผม ข้างในก็จะเจอกล่องสีแดงๆนะครับ สีแดง เทก่อน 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 จึ๊บจึ๊บจึ๊บ โอเค ผิดเปีย กล่องด้านนอกก็จะเป็นแบบนี้ พลิกซ้ายพลิกขวา สิ่งที่ได้มาข้างในจะเป็นเหมือนในรูปไหม เปิด เปิดดู เปิด แล้วก็เปิดดู แล้วก็แกะดูนะครับผม เปิดนะครับผม เปิดมาก็จะมีอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง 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 ก็จะมีใบประกัน สแกน QR code สำหรับลงทะเบียนรับประกัน มีทั้งซ้ายและขวา Registry Form 1 2 3 1 2 3 โอเค มีหนึ่งอย่าง วางลงไป เปิดเข้ามาข้างใน ก็จะมีวิธีการประกอบ cleanslate Important Safety Instruction Save this Instruction Getting Start นะครับ ก็จะมีขั้นตอนในการดำเนินการ มีแต่ภาษาอังกฤษ ฮู้เรื่องบ่ล่ะบัดนี้พี่น้องเอ้ย ค่อยว่ากันนะครับ บางบ้าย ต่อไปก็จะมีหัว นี่คือหัวอะไร อันนี้คืออะไร <laughs> อันนี้มันคืออะไร นี่มันคือถุง ถุงใส่อะไร ไม่รู้ละ ยัดเข้าไปก่อน <laughs> ใส่ได้ เอาวางลงไป อันที่สอง มันคือ นี่ครับ หัวปั่น หัวหมุน ทำความสะอาด หมุนติ้วๆ มีอะไร ไม่มีเลย หัวสำหรับปั่นแล้วนี่ US patent the product protect in your the more of the following US partner or patent <laughs> มั่วตัวแหลกลานเลยครับพี่น้องครับ มันคืออะไรไม่รู้ครับ รู้แต่ว่ามันน่าจะใช้ แล้วก็แถมน้ำยามาอีกหนึ่งขวดนะครับผม นึกว่าจะไม่มีน้ำยาซะแล้ว น้ำยานะครับ น้ำยาหนึ่งขวด ดูซะก่อน ออกซี่นะครับ ได้น้ำยามาหนึ่งขวด นึกว่าจะไม่ได้ซะแล้ว ไม่งั้นไม่รู้จะลองยังไงนะครับผม มีหัว เปิดกล่องต่อไป บุ๋ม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  โอเค เปิด ไม่มี เปิด อีกชั้นหนึ่ง ไม่มี เปิดนี่ครับอยู่ในห่อนี่อย่างดี ทำยังไงล่ะถึงจะออกได้ ยกขึ้นมาไหม ยกอันนี้ก่อน ยกกล่อง ยกก่อนเอ้ย ยกเอ้ย ยกไม่ได้ งั้นแสดงว่าเราต้องยกตัวนี้ขึ้นมาโอ้ไม่ใช่อีก ข้างอ่ะมีไหมไม่มีโบเบ มีอะไรอีกไหม ยกขึ้นมา ไม่ได้ เหมือนติดอะไรสักอย่าง เราต้องเอาตัวนี้ขึ้นก่อนไหม อึ๊บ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 โอเค ด้านข้างมีอะไรไหมเนี่ย โบเบไม่มีอะไร โอเคไม่มีอะไรเลย มีแต่กระลังครับผม อันนี้คือไม่มีอะไร โบเบไม่มี แล้วก็ยกขึ้นมาอึ๊บ โอเค ยกมาแล้ว โบเบไม่มีอะไรเลย ในกล่องโบเบครับไม่มีอะไรเลย แมว ก็จะมีเครื่องครับ เป็นเครื่องมาแล้ว ปกติไหมสมบูรณ์หรือเปล่า โอ้ดู ออกมาแล้วครับ เหมือนมันจะกลิ้งนะครับเนี่ย เหมือนมันจะกลิ้งนะเนี่ย วางไว้ก่อนโอเคมีวิธีการ อะไรมีที่สาย ด้านข้างมีอะไรนี่ครับ มีอุปกรณ์ นี่ อ๋อมีแปรงแบบตัวนี้สามารถเปลี่ยนได้นะครับผมนี่ จึ๊บโอเคอันนี้คืออะไร จับเปลี่ยนจับฉีดจับฉีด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  อันนี้อะไรอันนี้สำหรับถอดหัว เสียบหัว ถอดหัว ถอดหัวเสียบหัว โอเคอันนี้ โอเคถอดหัวเสียบหัวได้ครับผม จะมีด้านข้างมีอะไรบ้าง มาดูซะก่อน ด้านข้างมี ที่อะไรเนี่ยหัว นี่หัวอะไรครับ หัวสำหรับฉีดมันก็จะฉีดตรงนี้ปี๊ดตรงนี้แล้วก็อันนี้ปัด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  แล้วก็ดูดทางไหนเนี่ย ดูดฝั่งไหน ดูดฝั่งนี้อ่ะ อันนี้ขัด อันนี้ดูดปูด นะครับนะเสร็จ วางไปอีกหนึ่งชิ้น ถอดสายออกถอดสายนะครับสายอันนี้มาพร้อม หมุนสายออกสายยาวกี่เมตร สายบอกว่ากี่เมตร ไม่รู้แต่เยอะอยู่ ก่อนที่ดำเนินการ เราก็พันสายไปครับเก็บสาย เก็บสายเก็บสาย โอเคเก็บสาย เก็บให้เรียบร้อย เจ็บ นี่เป็นคนเรียบร้อยครับเก็บสายไปก่อน โอเคมันใช่เก็บสายนี่ไหมเนี่ย โอเค เก็บสายครับผม โอเค อย่าหล่นนะเดี๋ยวแตก เก็บสาย เก็บสายเก็บสาย อันนี้ค่อยว่ากันอีกที วันนี้จะมีการทดสอบไหมครับ อาจจะมีการทดสอบบ้างเล็กน้อย แต่ก่อนจะไปทดสอบเราก็ต้องเก็บไปก่อน โอเค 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 เราต้องเก็บก่อนแล้วศึกษาข้อมูลให้มันถูกต้องก่อนนะครับก่อนมาใช้งานจริง หมุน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  แล้วก็เสร็จปั๊บ จึ๊บ หนีบไว้ ได้ไหมหนีบเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยด้านนี้ ด้านนี้มีอะไร มีอะไร
สวัสดีครับ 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 มาอาวุธครับผม